แล้วสำหรับวันนี้ครับเป็นเขียวชนเขียว แล้ววันนี้หลายๆคนคงรอคอยคู่นี้ นี่คือการเปรียบเทียบกันระหว่างการ์ดจอที่เป็นซีรีส์เดียวกัน ตัวหนึ่งมี Ti อีกตัวหนึ่งไม่มี Ti และหลายคนนั้นค่อนข้างลังเล ไม่รู้ว่าควรจะเลือกตัวไหน rtx สี่ศูนย์หกศูนย์ ปกติ หรือว่า rtx สี่ศูนย์หกศูนย์ Ti หลายคนลังเล ดังนั้นเนี่ย test ตรงนี้จะเป็นคำตอบนะครับ ดังนั้นเนี่ยเครื่องนี้ถ้าเราดูตามสเปคนะสองราคา ถ้าคุณเลือก สี่ศูนย์หกศูนย์ rtx สี่ศูนย์หกศูนย์ ปกติเนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อยเก้าสิบ โอเค แต่ถ้าอัปเกรดขึ้นไป อัปเกรดขึ้นไปใช้ สี่ศูนย์หกศูนย์ Ti คือเพิ่มเงินมา สามพัน กว่าบาทเนื่อง สี่พัน สามพันห้าร้อย สามพันหกร้อย เนี่ยจะอยู่ที่ สองหมื่นสามพันสี่ร้อยเก้าสิบ ตรงนี้ ซ้ายมือนี่คือ rtx สี่ศูนย์หกศูนย์ นี่คือ rtx สี่ศูนย์หกศูนย์ จาก Palit ตัว Infinity ทู RAM แปด กิกตรงนี้ อันนี้อยู่ในเครื่อง หนึ่งหมื่นเก้าพัน นะครับ ต่อมาถ้าเครื่องอยู่ในเครื่อง สองหมื่นสองพัน จะขยับไปเป็นตัว Ti คือตัวเต็ม CUDA Core สี่สามห้าสอง หลักๆแล้วนี่คือตัวเต็ม หลายๆคนลังเลนะครับวันนี้ CPU จะเป็น AMD RYZEN ห้า ห้าพันหกร้อย เหมือนเดิมเหมือนเคย ตรงนี้ หก core สิบสอง thread Turbo สี่จุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ เหมือนเคย เมนบอร์ดเหมือนเดิมคือ ASUS Prime เอ ห้าสองศูนย์ เอ็ม เค พวกนี้ไม่ต้องซีเรียสนะ อ่ะ นี่คือเมนบอร์ด แรม สิบหก กิก ดี ดี อาร์ โฟร์ เหมือนเดิม สิบหก กิกจาก Gale Orion เหมือนเดิม Phantom Gaming สิบหก กิก ดี ดี อาร์ โฟร์ Bus Speed สามพันสองร้อย เมกะเฮิรตซ์ Dual Channel เหมือนเคย Power เอฟ เอส พี เอช บี Pro หกร้อยห้าสิบ วัตต์ หกร้อยห้าสิบ วัตต์ แปดสิบ plus Bronze แต่ว่าถ้าใช้ สี่ศูนย์ สี่ศูนย์ปกติก็จะเป็น หกร้อย วัตต์ แปดสิบ plus ไว้ ที่จริงแล้วมันใช้ตัวไหนก็ได้เหมือนกันนั่นแหละ storage ตรงนี้เอาไปอัพต่อนะนะครับเพิ่มไปสักเจ็ดร้อยบาทได้เป็น ห้าร้อย กิกประมาณนั้น ดังนั้น ดังนั้นการ setting ของเกมแรกเนี่ยผมขอเข้าเลยแล้วกันเป็น Ultra เปิด ดี แอล เอส ดี แอล เอส Balance Frame Gen ใครที่ happy ที่ สี่ศูนย์ศูนย์ ก็ได้อันนี้หมื่นเก้าพัน
ครับ
อันนี้ สองหมื่นสามพัน แต่สังเกตดูไหมว่า CPU อ่ะมันกินเยอะกว่า เพราะว่าเฟรมมันเยอะกว่าไง
และ
frame rate ออกมาของพี่ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า
นี่ร้อยยี่สิบเก้าครับ
โอเค Black Myth Wukong ครับ
อ๋อ
ออกได้ยัง ดี แอล เอ ทั้งคู่ อันนี้คือปรับไปที่ร้อยเนี่ยคือ
ครับผม
ดี แอล เอ แต่เปิด
ใช่
frame gen
ครับ
การปรับภาพเป็น medium
ครับ
Ray เป็น medium โอ้โห ตามนั้นเลยว่ะคิวตามเนื้อผ้าจริงๆ
ครับตาม ตามราคา
คืออย่างที่ผมเคยเกริ่นไปว่าสุดท้ายแล้วราคาแพงกว่า สามพัน กว่าบาท
ครับ
คุณจะยอมแลกกับ frame rate ที่เพิ่มขึ้นไหม
อืม
คุณจะยอมยอมแลกกับความแข็งแรงที่เพิ่มขึ้นไหม ห้าสิบห้า เฟรม สี่ศูนย์หกศูนย์ หกสิบเก้า เฟรม
สี่ศูนย์ศูนย์ Ti
อืม ต่อไปคือ Forza ครับ Full เอช ดี ครับ กราฟิก Ultra ครับ
ครับผม
โอเค โอเค เอาพลังดีกว่านะ หนึ่งร้อยสามสิบสาม กับ หนึ่งร้อยสิบสอง อันนี้ก็ก็เป็นไปตามที่เรารู้กันนะคิวเนาะ
ครับผม
ต่างกันสิบกว่าเฟรม อันนี้ในมุมของ Full เอช ดี พลังดิบนะ เท่ากันเลยนะ ด่านเดียวกันอะไรเดียวกันนะ ของพี่ได้ หนึ่งร้อยหกสิบหนึ่งร้อยสามสิบ
อันนี้ร้อย
หนึ่งร้อยสี่สิบ ต่างกันประมาณยี่สิบ เฟรม
ครับ
อ่ะ Full เอช ดี ครับ Texture Ultra ที่เหลือเป็น
ครับ
High ครับ
ครับผม ปิดมาเลย
อ่าดิบนะ ขอเป็นพลังดิบนะใช้พังรอแป๊บนึงครับ
ครับ ครับผม
อิ่มๆวันนี้ผมรับประกันว่าอิ่มๆ
อืม แล้วก็ชัดเจนด้วย
test เหมือนเดิมตามสไตล์ iHAVE ครับ ไอ เจ็ด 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 แรงเท่า ไอ สาม เจ็ด สิบ ครับ เก้าสิบกับ หนึ่งร้อยห้า ครับ ประมาณนี้
ครับผม
อ่ะเดี๋ยวรอ Valo Valo เนี่ยเป็นเกมเกมเป็นเกมแนว e-sport อาจจะไม่ต่างที่ Full เอช ดี หรือเปล่าแต่มาดูเหมือนว่า สี่ศูนย์ศูนย์ Ti แข็งกว่านิดๆป่ะ
อา ใช่ครับ
แต่โอ้ยแข็งกว่าครับแต่แบบไม่ได้รู้สึกขนาดนั้นน่ะนะที่ Full เอช ดี นะครับ
เยอะอยู่แล้วด้วย โอ้ เยอะมาก
มันเยอะมันทั้งคู่มันเยอะอยู่แล้วครับ
ครับผม
อืมแข็งกว่านิดๆสิบเฟรมอะเอาต่อไป พับจี ครับ พี ยู บี จี ครับ อุ้ยแต่ว่าเฟรมพูดยากชิบหาย
อา
ไอคิวมาเร็วโอ้แข็งกว่าแต่ไม่มากร้อยโอ้โอ้ โอ้ต่างปะวะต่างแหละเอ้า มันต่างหรือเปล่าวะโอเค Full เอช ดี มันไม่เห็นผลอะเห็นผลน้อยมากเอาทู
อา ครับ
เค ไหม
โอเคดีกว่า
เผื่อใครเลือกไปเล่น ทู เค ทู เค ผมสองร้อยกว่าโอ้นี่ต่างแล้วไอคิว
นี่ไง ร้อยแปดสิบ
มาแล้วไง ร้อยแปดสิบแปด ร้อยเก้าสิบกับร้อยหกสิบห้านะ
อา
มาแล้วไง
อุ๊ย ผมไม่มีปืน ผมไม่มีปืน
แล้วมึงจะวิ่งมาทำไมมึงไม่มีปืนอะ
ไปต่อย อะ สองร้อย
อ่ะ
กว่าเฟรม
โอเค FiveM ไหม
อา FiveM ดีกว่า
FiveM ผมมองว่า Full เอช ดี ไม่ต่างกัน
เหมือนเดิม
Full เอช ดี
ครับ
on เอ็กซ์ ทู ทุกอย่าง very high หมดเลย
นี่ให้หมดเลยครับ
มึงรู้ไหนวะ
<chuckles>
อ๋อมึงรู้นี้ไม่ Full เอช ดี มันไม่ต่าง
อ๋อ
เพราะการ์ดจอวิ่งวิ่งไม่เต็ม
ครับ พอ ๆกันเลยครับ
อ๋อ มันมัน
เท่ากันเลย
test ยาก
อืม เก้าสิบ
ไม่ไม่ไม่เพราะว่าเพราะว่ามันยังไม่เจอคนเยอะคนแน่นเว้ย
อืม
แต่ว่าถ้าคนแน่นคือหลักๆแล้วว่า สี่ศูนย์ศูนย์ Ti จะแข็งกว่าอยู่แล้วนะครับโอเคแต่ถ้าสมมติเราสวิตช์ไป
ครับ
ทู เค ตอนนี้
ทู เค
นี่คืออะไร
ทู เค แล้วครับ เท่ากันเหมือนเดิม
ฮะ อ้าวนี่ ทู เค แล้วเหรอ
<chuckles>
ไม่เฟรมไปเท่ากัน วะ
Frame rate ไม่ลดเลยครับ
นี่ ทู เค แต่ว่า ทู เค ก็แปดสิบโอ้ย ผมไม่แน่มีหลายปัจจัยมันก็พูดยากแต่ว่าแต่ว่าแต่ว่าเซลล์ได้กินน้อยกว่า
ไม่มี ใช่ครับ อันนี้ เจ็ดสิบหก
เสียดายมันไม่มีคนเยอะไง <laughs> แต่ว่า
<chuckles>
Cyberpunk เนี่ยอันนี้น่าจะเห็นผลอยู่
อา
อันนี้คือ Full เอช ดี โอเคเดี๋ยว balance frame gen
ครับผม
นะครับเปิด Path Tracing เปิด Path Tracing ทั้งคู่แล้วก็ปรับสุดทั้งคู่ตรงนี้
โอ้โฮ ต่างกันเยอะเลยนี่
เยอะไหม
เกือบ ยี่สิบ เฟรมได้นะแต่เดี๋ยวมาดู
อืม
result กัน
ได้ อย่างอย่าง Cyberpunk เนี่ยถ้าเกม สาม เอ อย่างเงี้ยมันต่างกันเยอะ
อืม ครับ
อุณหภูมิเท่ากันแล้วนะก็โอเคแหละประมาณนี้แหละอ่ะ Cyberpunk ถือว่าตามนี้นะ
เห็นภาพ
เท่าไหร่อ่ะเก้าสิบเอ็ดกับ
เจ็ดสิบสาม ครับ
เก้าสิบเอ็ดกับเจ็ดสิบสามใช่ป่ะ Silent Hill ทู ครับ Full เอช ดี Ray Ray On
Ray Tracing ครับผม
เปิด ดี แอล Balance เปิด Frame Gen
ครับผม
ปรับภาพเป็น
High
High หนึ่งร้อยสิบเอ็ด
ครับ กับ เก้าสิบเจ็ด เก้าสิบแปด
ก็โอเค
ครับ
ในมุมนี้ถ้าเราใช้งานจริงๆโอเคต่างกันอยู่ดีนะ
อา มี ร้อย เข้ามา ครับผม
สิบเจ็ด สิบแปด เฟรม
อืม
มีให้เห็น โอเคต่อไปขอนิดนึงคุณคิว
อะไรครับ
ทู เค
อู้ ทู เค เลยนะ
เผื่อยืนกันได้ ทู เค สี่ศูนย์ใจยืนได้
เก้าสิบ
ไอ้ยืนได้ทั้งคู่
อืม มีทั้งคู่ครับ
ยืนได้ทั้งคู่
ครับ
ยืนได้ทั้งคู่แต่แพ้อีกแล้วก็เป็นเรื่องปกติ
ใช่ครับ Ghost ไหมครับ Ghost
อโกส Full เอช ดี ดี แอล ป่ะ
ครับ
ดี แอล Balance Frame Gen
Frame Gen เป็น ดีแอล
อ่าดี แอล Balance Frame Gen แล้วก็ปรับเป็น
ครับผม
Very High อ๋อต่างครับนี่ครับหนึ่งร้อยหกสิบสองกับหนึ่งร้อยสามสิบเก้าอันนี้ต่างนะ
โอ้ ต่างกว่าเดิมอีก
อันนี้ในมุมนี้นะโอเค ต่อมาอะไรนะ
Warhammer ครับผม Space Marine ทู
Full เอช ดี Balance
ดี แอล เอส Balance ครับผม
โอเคเดียว Balance ปรับภาพเป็นอะไร High อยู่ไหนนี่ไงคู่กันละ ร้อยห้าเก้าหกครับชัดเจน
ครับ เกมต่างอยู่แล้ว
นี่นี่ไปด้วยกันเลยนะเนี่ย
ครับผม
ร้อยสามกับเก้าสิบสอง เก้าสิบสี่โอชัดเจนครับอุ้ยไม่หนีวะ
อืมไม่ค่อยหนีเท่าไหร่
ไม่ไม่หนีอ่ะเอาทำไมอ๋อการ์ดจอดึงไม่ขึ้นเว้ย
อ๋ออันนี้จะเต็มละนะครับ
เออการ์ดจอดึงไม่ขึ้น
อันนี้ตอน fight ตอน fight แล้วกัน
แต่ว่า frame rate พอๆกันเลยเพราะว่าการ์ดจอ สี่ศูนย์ดึงไม่ขึ้นต่อไปอะไรนะ
แล้วมาเพครับ
ปรับ High Display สี่ศูนย์ศูนย์ Ti เอ อาร์ สาม Frame Gen Balance นี่ไง
ร้อย
ต่างกันเยอะอยู่นะ
สองร้อยจะสองร้อยเลยนะทั้งคู่อ่ะ
ก็ตามนั้นแหละอ่ะนี่สองร้อยหกสิบกับสองร้อยสิบกว่า
สองร้อยสิบสองครับผม
แต่ว่าต้องถามก่อนว่าสองร้อยสิบกว่ามันก็เยอะมากอยู่แล้วนะ
เออ
อ่าต้องตอบอย่างนี้ก่อนนะ default ครับอันนี้คือพลังดิบครับ
yes โอเค
ก็ต่างอยู่ดีครับอันนี้จะชัดสุดละ
ครับ
ร้อยยี่สิบห้ากับร้อยสี่
ครับ
ร้อยยี่สิบสามกับร้อยสามนี่ต่างเยอะสิบเจ็ดเฟรมยี่สิบเฟรมประมาณนี้
อืม
แล้วแต่คนเลือกแล้วกัน
ใช่
เห็นป่ะ
ก็ต้องบอกครับ
ก็ได้บอกครับโอเค
Full เอช ดี เหมือนเดิมนะครับ
Full เอช ดี ดี แอล Balance Frame Gen ปรับ High
ครับ ต่อมา
โอเคสูงทั้งคู่
สูงทั้งคู่แต่ก็ต่างอยู่ดี
ร้อยแปดสิบสามกับร้อยสี่สิบห้าก็ก็อีกตัวนึงก็เฉลี่ยสองร้อยอีกตัวนึงก็ร้อยหกสิบถ้าเปิด Frame Gen นะต่อไป Spider-Man ครับ
สุดท้ายมา
Full เอช ดีดี
ครับ
แอล Balance เปิด Frame Gen และการปรับภาพเป็น
อืม
Very High Ray Tracing เป็น Very High ดี แอล Balance Frame Gen
L balance
โอเคปึ๊บ
เป๊ะเลย
ไปเลย
ครับ
ร้อยห้าสิบหกกับทั้งคู่สูงทั้งคู่อยู่แล้วนะ
ใช่ร้อยกว่าเหมือนกันนะครับ
อืม
แต่ ที ไอ ก็จะสูงกว่าประมาณยี่สิบเฟรมอยู่แล้ว
ใช่เนี่ยทั้งคู่เดินมาทั้งคู่ร้อยเนี่ยร้อยสามสิบเหมือนแล้วบ้านเลยอ่ะ
ครับผมต่าง
เออค่ายเดียวกันปะวะสุดท้ายก็แล้วแต่ทุกคนเลือกแล้วกัน
จะแรงมาก ครับ อืม
ผมมองว่ามันเป็นสองมุมที่แตกต่างออกไปตามที่ทุกคนเลือกเอาแล้วกันสุดท้ายแล้วจะ
ครับ
สี่ศูนย์หกศูนย์ หรือ สี่ศูนย์หกศูนย์ Ti ตัวไหนก็ได้
ครับ
ทั้งคู่มีจำหน่ายที่ iHAVECPU อยู่แล้วเนี่ยไม่ได้หวังอะไรมากครับอุดหนุน
อืม
iHAVECPU ด้วยแค่นั้นเองจบเลยแล้วเจอกันใหม่ครั้งหน้าลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ